สวัสดีครับ สวัสดีพ่อแม่พี่น้อง เอฟ ซี ช่างจ่อยค่อยๆทำนะครับ วันนี้ช่างจ่อยจะพามาแปลงหางปลาตัวเมียนะครับ เนี่ย ให้เป็นลักษณะอย่างนี้ครับ นะครับ เนื่องจากว่าเราหาตัวผู้ไซส์ที่ต้องการไม่ได้นะครับ นี่ครับ คือเราต้องการให้เป็นไซส์เล็ก แบบนี้ครับ เนี่ยหกมิลแบบตัวนี้ครับนี่หกมิล นี่ครับ แต่นี้มัน สองหุ่นครึ่งครับ ซึ่งมันใหญ่ไป อ่าอันนี้ก็สามหุ่นก็ใหญ่ไปครับ เราต้องการเกลียว ละเอียดแล้วก็ขนาด หก หกมิลนี่ครับ เราหาซื้อไม่ได้ครับ พอดีเราไปเจอไอ้ตัวนี้มา ก็คือมีแต่ตัวเมีย ตัวเมียใหญ่อยู่นะครับเนี่ยตัวเมียใหญ่ แทบจะใส่สองหุ่นครึ่งได้เลยนี่ครับ มันจะเป็นเกลียวเข้ากับ สองหุ่นครึ่งได้เลยเนี่ยตัวเนี้ย นี่ครับเราเจตนาเอาใหญ่มา นี่นะครับ <coughs> เรามาทำการแปลงกันเลยครับ โดยการที่เราน็อตนำน็อตตัวผู้มานี่น็อตตัวผู้ตัวนี้ หัวมันก็จะเป็นอย่างนี้ แล้วก็ ใส่กับตัวเมียไปเลย นี่สวมเข้าไปนี่นะครับง่ายๆนี่หัวมันก็จะประมาณนี้ นี่นะครับ ตามด้วยแหวนอีแปะ ตามด้วยแหวนอีแปะนะครับนี่ ตามด้วยแหวนสปริง กันคลายนะครับแหวนสปริงกันคลาย นี่ครับ ตามด้วยน็อตตัวเมียนะครับ นี่ ใครมีประแจก็ใช้ประแจนะครับใครมีไขควง ก็ใช้ไขควงใช้คู่กันครับด้านหนึ่งเป็นไขควงด้านหนึ่งเป็นประแจนะครับ แต่ผมใช้เป็นครีมนะครับ ใช้เป็นครีมครีมจับไม่ใช่ครีมนะครับครีมจับ จับแล้วก็บิดให้ตึงมือ ยังแน่นไม่พอใช้ไขควงหรือใช้สว่านช่วย นี่นะครับ นี่ก็ใช้ได้นะครับ นี่ก็ใช้ได้ครับนี่ ก็กลายเป็นตัวผู้นี่ครับ นี่ทำเองได้ง่ายนิดเดียวได้เป็นตัวผู้มา นี่ครับ นี่โอเคครับ